เรามาต่อกันที่เรามาต่อกันที่ทฤษฎีบทของเกาส์นะครับเรามีโจทย์ของเกาส์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการหาฟลักซ์เหมือนกันนะครับ การหาฟลักซ์ก็คือการหาค่า phi ตรงนี้นะครับของสนามเวกเตอร์นะครับฟลักซ์เนี่ยต้องหาของสนามเวกเตอร์นะครับ ซึ่งฟลักซ์ก็คือฟลักซ์เนี่ยจะเท่ากับปริพันธ์ตามผิวซิกมานะครับว่าเราสนใจที่ผิวอะไรนะครับ แล้วก็เป็น f n ds นะครับ ทีนี้นะครับนะครับผิวฟลักซ์ตรงนี้ f รู้แล้วนะครับ แต่ว่าโจทย์ถามตรงนี้นะครับของผิวทรงตันนะครับ ผิวทรงตัน ซึ่งผิวทรงตันเนี่ยนะครับ ก็คือชัดเจนมากเลยนะครับ ว่ามันคือผิวปิดนะครับ ผิวทรงตันก็คือผิวปิด พอเป็นผิวปิดปุ๊บเราก็จะใช้เกาส์เนี่ยช่วยในการหาได้ง่ายขึ้นนะครับ เราใช้เกาส์ได้นะครับ แล้วผิวที่ว่านี่คือผิวของอะไรนะครับ มันคือผิวของพาราโบลอยด์ตัวนี้ครับ ที่ปิดล้อมด้วยพาราโบลอยด์แล้วก็ปิดล้อมด้วยระนาบ z เท่ากับสี่นะครับ งั้นเรามาวาดรูปกันนิดนึงว่าผิวเนี่ยมันออกมาเป็นรูปแบบประมาณไหนนะครับ นี่คือผิวของพาราโบลอยด์รูปนี้นะครับ มันเป็นพาราโบลอยด์คล่อม z ทางด้านบวกแบบนี้นะครับ นี่คือผิวของ z เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง แล้วมันก็มีฝาปิดด้วยนะครับ ผิวนี้จริงๆมันไปเรื่อยๆ แต่มันมีโดนปิดล้อมด้วยระนาบ z เท่ากับสี่ด้านบนนะครับ แปลว่ามันมีฝาที่โดนปิดด้วยระนาบ z เท่ากับสี่นะครับ เพราะอันนี้มันเลยมีฝาปิดด้วยครับ นี่คือฝา z เท่ากับสี่นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยนะครับ ผิวสีฟ้าของเราเนี่ยนะครับ ก็คือผิวถ้วยด้านข้าง ก็จะเป็น z เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นผิวปิดเราใช้เกาได้เลยนะครับ เกาบอกเราว่าแบบนี้ครับ ฟลักซ์เนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับปริพันธ์ตามผิวของสนามเวกเตอร์ f n ds เนี่ย ถ้าตรงเนี้ยนะครับเราใช้เกาส์ก็จะบอกว่ามันก็จะได้ออกมาเป็นอินทิเกรตสามชั้นบนทรงตันที่เราพูดถึงนะครับ แล้วก็ของฟังก์ชันที่เป็น divergent f แล้วก็ dv นะครับ เพราะสิ่งที่เราต้องหาแน่ๆก็คือ divergence ของ f ครับ divergence ของ f ก็คือเอาก้อนที่อยู่หน้า x ครับ ก้อนที่อยู่หน้า i มาดิฟเทียบ x ครับ ก้อนที่อยู่หน้า j มาดิฟเทียบ y ครับ แล้วก็บวกด้วยก้อนที่อยู่หน้า z นะครับ ก้อนที่อยู่หน้า k ครับ ขอโทษมา diff เทียบ z ซึ่ง diff เสร็จปุ๊บแล้วจับบวกกันก็ได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม วาย กำลังสองแล้วก็บวกด้วย สอง แซด นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ของเราก็เลยจะออกมาเป็นอินทิเกรตสามชั้นของ e ของ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม วาย กำลังสองแล้วก็บวกด้วย สอง แซด แล้วก็ dv นะครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นเรื่องของบทที่หก อินทิเกรตสามชั้น เราก็ต้องดูว่าทรงตันอันนี้ครับ ถ้าอินทิเกรตสามชั้นโดยขอบเขตเป็นทรงตันอันนี้ แล้วเราควรจะอินทิเกรตเทียบอะไรก่อนนะครับ เพราะสิ่งที่เราสังเกตคืออาจารย์ อันนี้ถ้าหนูลากจากล่างขึ้นบนมันเป็นสีฟ้าไปหาสีเขียว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้หนูจะอินทิเกรตเทียบ z ก่อน พอเทียบ z ก่อนปุ๊บเนี่ยหนูต้องดูภาพฉายบนระนาบ x y อืมเพราะหนูก็เลยต้องดูภาพฉายบนระนาบ x y ค่ะอืมนะครับ ซึ่งอาจารย์คะถ้าหนูฉายภาพลงไปปุ๊บมันก็ต้องได้เป็นอันนี้ค่ะ ฉายลงไปบนพื้นนะคะเนี่ยนะคะ เพราะรูปวงกลมอันนี้ค่ะอาจารย์ มันก็คือรูปมันคือวงกลมอันเดียวกับการจำลองวงกลมอันนี้ค่ะ ซึ่งมันก็คือรอยตัดนะคะ ซึ่งแผ่นวงกลมสีแดงที่เราพูดถึงเนี้ยค่ะ มันคือรอยตัดของพื้นผิวพาราโบลอยด์ z เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง แล้วมันตัดกับผิวแผ่น z เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นสมการคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่นะครับ เพราะเราแทน z ด้วยสี่ลงไปนะครับ ก็คือแก้สมการนั่นเองเนาะนะครับ แทน z ด้วยสี่ลงไปปุ๊บ ก็เลยจะได้ออกมาเป็นวงกลมรัศมีสองหน่วยนะครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่ ซึ่งพอภาพฉายของเรามันออกมาเป็นวงกลมลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เรานึกถึงเลยคือเวลาเราอินทิเกรตก็คือเรานึกถึงเชิง เรานึกถึงเชิงขั้วนะครับ เรานึกถึงเชิงขั้ว เพราะนั้นเนี้ยเราก็จะใช้เชิงขั้วนะครับ เพราะอินทิเกรตของเราเนี่ยมันคืออินทิเกรตเทียบ z แล้วก็บวกกับเชิงขั้ว ซึ่งเราเรียกว่าอะไรนะครับ เราเรียกรวมกันว่ามันคือทรงกระบอก พิกัดทรงกระบอก เพราะฉะนั้นพอพิกัดทรงกระบอกเราก็เลยทำเร็วๆไปเลยครับว่าเราเปลี่ยน dv ไปเป็นนะครับ z d อ่าขอโทษครับ r dz dr d theta นะครับ เพราะคอนเซปต์คือเปลี่ยนทุกอย่างเป็น z เป็น r เป็น theta นะครับ เพราะตรงนี้ก็จะโดนเปลี่ยนไปเป็น r กับ theta ซึ่งมันก็เลยจะได้ออกมาเป็น สาม r กำลังสอง ส่วน z นี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็คือยังคงมีเหมือนเดิมแบบนี้ ใช่ไหมครับ แล้วเรามาใส่ขอบเขตกันครับว่า z จากไหนถึงไหน z มันคือเรื่องของผิวครับ z ของเรามันก็คือจากผิวสีฟ้าวิ่งขึ้นไปหาผิวสีเขียวนะครับ ผิวฟ้าขึ้นไปหาผิวเขียว นี่คือขอบเขตของ z นะครับ ซึ่งสีฟ้ามีสมการเป็นแบบนี้ แต่เรากำลังดูในโลกที่เราจะเปลี่ยนเป็น z เป็น r เป็น theta หมดแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนรูปมันเหมือนกัน ก็จะเปลี่ยนไปเป็น z เท่ากับ r กำลังสอง นี่คือสมการของผิวสีฟ้า วิ่งไปหาแผ่นด้านบนคือแผ่นสีเขียวก็คือ z เป็นสี่อยู่ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะมันไม่ได้มีตัว x กับตัว y นะครับ ต่อไปพอขอบเขตด้านนอกนี้เราต้องดูอันเนี้ยขอบเขตตัวเนี้ยเราดูจากผิว ส่วนขอบเขตของสองตัวเนี้ยเราดูจากภาพฉายนะครับ R ของเราก็ชัดเจนมากว่ามันวิ่งจากตรงกลางออกไปข้างนอกแบบนี้นะครับ แล้วข้างนอกนี้สมการก็คือ r เท่ากับสอง เพราะอันนี้ก็คือขอบเขตก็คือจากศูนย์ถึงสี่นะครับ เอ้ยศูนย์ถึงสองสินะนะครับศูนย์ถึงสองนะครับ แล้วก็เซตาก็คือศูนย์ถึงสองพายนะครับ เราก็จะ integrate อันนี้ได้ง่ายมากเลยนะครับ ก็ integrate ศูนย์ถึงสองพายศูนย์ถึงสอง r กำลังสองถึงสี่ก็จะเป็น สาม r กำลังสามบวก สอง rz dz dr แล้วก็ d เซตานะครับ แล้วก็ integrate ก็ค่อยๆ integrate จากด้านในสุดนะครับ ก็จะได้เป็น สาม r กำลังสามนี่ integrate เทียบ z เนาะนี่เป็นค่าคงที่ แล้วก็ z นะครับ แล้วก็บวกด้วย r z กำลังสองเพราะมันคือ สอง r แล้ว z ยกกำลังสองส่วนสองนะครับ แล้วก็ z ตั้งแต่ r กำลังสองถึง z เท่ากับสี่ แล้วก็ dr d theta นะครับ ก็แทนค่าได้ สิบสอง r กำลังสามบวก สิบหก r นะครับ ลบ สาม r กำลังห้า ลบ r กำลังห้า dr d เซตา นะครับ รวบยอดก็จะได้ สิบหก r บวก สิบสอง r กำลังสาม ลบ สี่ r กำลังห้า dr d เซตา แล้วตรงนี้ไปอินทิเกรตต่อเองอีกนิดนึงนะครับ ได้ สองร้อยยี่สิบสี่ พายส่วนสาม นะครับ เห็นไหมครับ เพราะอินทิเกรตนี้เราใช้ฟลักซ์ หาฟลักซ์เนี่ยหรืออินทิเกรตตามผิวของสนามเวกเตอร์ F เนี่ย ถ้ามันเป็นผิวพิเศษมากเลยเป็นผิวปิด ผิวปิดเรียกว่าผิวของทรงตันนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการใช้เกาส์บนผิวปิดนะครับ เราก็จะหาค่าได้ง่ายขึ้น แทนที่เราจะไปใช้สูตรที่มัน เอ่อ จะอาจจะมีความยุ่งยากกว่านะครับ ก็คือสูตรตัวนี้ เนี่ยนะครับ สูตรตัวเนี้ยนะครับ จริงๆใช้สูตรตัวนี้ในการคำนวณก็ได้นะครับ แต่เราก็สามารถใช้เกาส์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้ามันเป็นผิวที่มีความพิเศษมากก็คือมันเป็นผิวปิด นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดนะครับ อันนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้อันนี้ครับ เราจะใช้สูตรในการคำนวณนี้ ผิวของข้อเมื่อกี้มันไม่ได้มีสอง มันไม่ได้มีอันเดียวนะครับเนาะ ถ้าเราจะใช้ เอ่อ สูตรนะครับ ผิวของมันก็จะมีสองอัน ซึ่งมันต้องแยกคิดก็คือผิวสีฟ้าหนึ่งอัน ก็คือสมการเป็น z เท่ากับอันนี้ แล้วก็ผิวสีเขียวหนึ่งอัน ก็คือเป็น z เท่ากับแล้วถึงจะมาบวกกันนะครับ เพราะมันมีความยุ่งยากเหมือนกัน ถ้าเราไปใช้สูตรแบบปกติอะครับ ที่ครูเคยสอนสูตรที่เป็น z เท่ากับอะครับ ก็ต้องทำสีฟ้าหนึ่งอัน แล้วก็สีเขียวหนึ่งอันนะครับ แล้วเราค่อยจับมาบวกกัน แต่ถ้าเกิดมันเอามารวมกันทั้งหมดปุ๊บเนี่ย ผิวสีฟ้ากับผิวสีเขียวปุ๊บ มันรวมเป็นผิวที่มันปิด มันไม่มีอะไรเข้าไปได้ ไม่ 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 ไม่มีอะไรออกมาได้ มันเป็นผิวของทรงตัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันรวมเป็นก้อนปุ๊บ เราสามารถใช้เกาส์ได้เลย คืออินทิเกรตทีเดียวจบ ก็คืออินทิเกรตสามชั้นบนทรงตันที่ว่าก็คือจบนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ อีกหนึ่งตัวอย่างให้หาค่าของก้อนนี้เมื่อ f เป็นตัวนี้ครับ นะครับ แล้วก็นะครับ ซิกมาเนี่ยนะครับ เป็นผิวของทรงตันนะครับ นี่ก็บอกมาอีกแล้วว่าเป็นผิวของทรงตัน ที่ปิดล้อมด้วยทรงกระบอกพาราโบลา ก็คือรางน้ำตัวนี้ นะครับ และปิดล้อมด้วยระนาบ z เท่ากับศูนย์ก็คือพื้น ระนาบ y เท่ากับศูนย์ก็คือระนาบด้านข้าง และก็ระนาบ y บวก z เท่ากับสองก็คือระนาบอันนี้ นะครับเขาต้องการหาค่าของอันนี้ครับหรือฟลักซ์นี่แหละนะครับบนผิวก้อนนี้ซึ่งเห็นชัดเจนมากเลยครับว่ามันคือผิวปิด พอเป็นผิวปิดใช้อะไรได้ใช้เกาส์ได้ นะครับผิวปิดเราก็เลยจะใช้เกาส์ ในการหาได้ นะครับซึ่งใช้เกาส์นะครับก็ต้องพูดถึง divergence ด้วยนะครับ divergence ก็คือเอาก้อนที่อยู่หน้า i มาดิฟเทียบ x บวกกับก้อนที่อยู่หน้า j มาดิฟเทียบ y แล้วก็บวกกับก้อนที่อยู่หน้า k มาดิฟเทียบ z นะครับซึ่งก็จะได้ออกมาเป็น y บวก สอง y บวก ศูนย์ ก็คือได้ สาม y นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่โจทย์ถามคือปริพันธ์ตามผิวของสนามเวกเตอร์ f สัญลักษณ์ .ndr เนี่ย nds เนี่ยนะครับขอโทษ ก็จะเท่ากับอินทิเกรตสามชั้นของ divergence f บนทรงตัน e นะครับบนทรงตันอันนี้เลยนะครับซึ่งมันก็เลยกลับมาเป็นเรื่องของอินทิเกรตสามชั้นของ สาม y dv แล้วก็ e ซึ่งมันก็คือบทที่หก part ที่สอง นะครับ ที่ทรงตันเป็นรูปนี้ นะครับขอบเขตของการอินทิเกรตเป็นรูปรูปนี้ นะครับ เพราะสิ่งที่เราต้องเลือกคือเราจะอินทิเกรตรูปนี้เทียบอะไรก่อน นะครับ เราก็ต้องสังเกต ซึ่งอันเนี้ยเราสังเกตว่า อันเนี้ยครับอาจารย์มาเป็นผิวสีเขียวโค้งอันนี้ผิวแบนๆสีเขียวเป็นระนาบอันนี้ แล้วมันก็มีผิวสีเขียวด้านด้านข้างซ้ายอันนี้ครับอาจารย์ ซึ่งผิวสีเขียวอันนี้เนี่ยสมการของเขาเนี่ยก็คือสมการ y เท่ากับศูนย์ อาจารย์ครับอันเนี้ยมันลากจากผิวซ้ายไปหาขวาเสมอเลยครับผิวเขียวด้านซ้ายไปหาเขียวด้านขวา เขียวด้านซ้ายไปหาเขียวด้านขวาแบบนี้ สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะอินทิเกรตเทียบ นะครับถ้าซ้ายไปขวาไปในแนวแกน y เราก็จะอินทิเกรตเทียบ y ก่อน พอเราอินทิเกรตเทียบ y ก่อนปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือเราต้องทำภาพฉายบนระนาบ yz เอ้ยระนาบ xz นะครับ อ่ะเราก็วาดระนาบ xz นะครับ ซึ่งภาพฉายของเรามันก็คือรูปนี้ นะครับนี่รูปสีเขียวอันนี้ก็คือภาพฉาย ซึ่งสมการมันเป็นอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ เส้นนี้เนี่ยนะครับ มันเป็น เส้นของขอบ นะครับขอบของอะไรขอบของพาราโบทรงกระบอกพาราโบลานี้หรือขอบของรางน้ำเนี่ยนะครับตรงนี้ครูชอบพูดว่ามันเป็นรางน้ำนะครับแบบนี้ นะครับตรงเส้นสีแดงนี้มันคือสมการมันคือรอยตัด ของ z เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสองและ y เท่ากับศูนย์ ซึ่งสมการก็คือ มันก็คือตัวเดิมก็คือ z เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสอง นะครับมันก็คือสมการของตัวทรงกระบอกนั่นเองนะครับ มันก็เลยได้ออกมาเป็นรูปนี้เป็นพาราโบลาพาราโบลาพาราโบลาแบบนี้ที่เป็น z เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสอง ที่ด้านบนตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง นะครับ แล้วถ้าอยากรู้ว่าตรงนี้มันตัดที่อะไรก็คือแทน x ด้วยศูนย์ เอ้ยขอโทษครับแทน z ด้วยศูนย์ก็จะได้ x เป็นหนึ่งกับลบหนึ่ง เพราะนี่คือรูปภาพฉายของเรา นะครับซึ่งก็คืออันนี้ พอเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะอินทิเกรตเทียบ y ก่อนก็จัดการเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะอินทิเกรตเทียบ y ก่อน นะครับ แล้วพอมารูปนี้ปุ๊บเราก็มาดูซิว่าเราจะอินทิเกรตเทียบอะไรเราก็บอกอาจารย์อันนี้มันเหมือนเส้นข้างล่างไปหาเส้นสีแดงเสมอเลยค่ะ มันคือเส้นข้างล่างนี้ค่ะไปหาเส้นสีแดงเพราะถ้าแบบนี้ปุ๊บเราก็จะอินทิเกรตเทียบ x แล้วก็สุดท้ายค่อยเทียบ z อันนี้ก็เอาใหม่ครับเขียนอย่างนี้ดีกว่าตรงนี้เขียนว่าก็คือเทียบ x ก่อนเพราะต่อไปก็คือเทียบ x แล้วสุดท้ายเราก็จะเทียบ z หลังสุดนะครับ เนาะตรงนี้เราดูจากผิวส่วนตรงนี้เราดูจากภาพฉาย เรามันมาจากภาพฉาย นะครับ แล้วก็ใส่ขอบเขตครับ y ของเรานะครับ มันจากผิวด้านซ้ายไปหาผิวด้านขวาผิวด้านซ้ายก็คือ y เป็นศูนย์ ไปหาผิวด้านขวาก็คือ y เป็นสองลบ z นะครับ ต่อไปมาดูขอบเขตของ x ครับ x เส้นล่างสุดคือเส้นนี้ เอ้ยขอ ขอโทษครับครูผิด อันนี้มันลากในแนวแกน z นะครับมันต้องอินทิเกรตเทียบ z ก่อนนะครับ แล้วอินทิเกรตเทียบ x หลังสุด นะครับ แล้ววันนี้เราถึงจะเห็นว่า z ของเรามันลากจากเส้นล่างนะครับ เมื่อกี้เราลากจากล่างขึ้นบนมันต้องอินทิเกรตเทียบ z นะครับ เส้นล่างเส้นนี้ก็คือเส้นที่ z เป็นศูนย์ นะครับ นะครับ เส้นนี้คือเส้นที่ z เป็นศูนย์ วิ่งไปหา z ด้านบนสีเส้นสีแดงนี้ก็คือ z เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสอง แล้วก็ x คืออันหลังสุดนะครับ ก็จะเป็นซ้ายสุดคือลบหนึ่งขวาสุดคือหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลบหนึ่งถึงหนึ่ง แล้วเราก็อินทิเกรตก้อนนี้นะครับ อินทิเกรตอันนี้ก็จะได้ สาม y กำลังสองส่วนสอง y ตั้งแต่ศูนย์จนถึง y เท่ากับสองลบ z แล้วก็ dz dx อันนี้ก็จะได้สามส่วนสองคูณกับสองลบ z ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ dz dx นะครับ อันนี้เราจะกระจาย z ก็ได้นะครับ หรือเราจะ เลือก u ก็ได้ ครูขอเลือก u เป็นสองลบ z แล้วก็ diff z ได้ลบหนึ่ง นะครับ เพราะตรงนี้มองภาพออกไหมครับ มันคืออินทิเกรต u กำลังสอง du อะครับ นี่ นะครับ ซึ่งมันอินทิเกรตอันนี้นะครับ ตรงนี้มีค่าคงที่ด้วยนะสามส่วนสองคูณกับลบหนึ่งก็คือลบสามส่วนสอง แล้วก็ได้ u กำลังสาม ส่วนสาม z ตั้งแต่ศูนย์จนถึง z เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสอง นะครับ มันหนึ่งลบ x เฉยๆนะ อ่ะหนึ่งลบ x กำลังสองถูกต้องนะครับอันนี้ แล้วก็ dx ถูกแล้วถูกแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นลบหนึ่งถึงหนึ่ง นะครับ อันนี้ตัดตัด แล้วก็แทน z ก็จะได้ลบหนึ่งส่วนสอง คูณกับ สอง สองลบหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวก x กำลังสองทั้งหมดกำลังสาม แล้วก็ลบด้วยแทน z ด้วยศูนย์ ก็จะได้ แปดลบแปด ก็จะกลายเป็นบวก สี่ นะครับ แล้วก็ dx ตรงนี้ใช้การกระจายก็ได้นะครับ ตรงนี้ได้ลบหนึ่งส่วนสองไปกระจายก็ได้นะครับ ได้ลบ x กำลังหกลบ สาม x กำลังสี่ลบ สาม x กำลังสองบวกเจ็ดแล้วก็ส่วนสองแล้วก็ dx แล้วก็อินทิเกรตธรรมดา ได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ส่วน สามสิบห้า นะครับ โอเค อันนี้ก็จบนะครับ เรื่องทฤษฎีบทของเกาส์และตัวอย่าง จำง่ายๆ เกาส์ใช้กันในการหาฟลักซ์หรือหาปริพันธ์ตามผิวอันนี้ บนผิวที่มันมีความพิเศษก็คือมันเป็นผิวที่ปิด ผิวปิดก็คือเป็นผิวของทรงตันนะครับ เป็นผิวที่ปิดล้อมทุกๆด้าน หาได้ง่ายมากโดยหาอินทิเกรตสามชั้นของ divergence F แล้วมันก็จะกลับไปเป็นเรื่องของบทที่หก ที่เราต้องหาภาพฉายแล้วเราต้องคิดว่าเราต้องอินทิเกรตเทียบอะไรก่อนนะครับ เรื่องนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำเยอะเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อ ลองไปทำดูนะครับ โดยเฉพาะข้อ หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ หนึ่ง ข้อสอง นะครับ แล้วก็ข้อสี่ นะครับ นี่ข้อสามกับข้อสี่จะเป็นข้อยากนะครับ ลองทำดูนะครับ โอเคนะครับ ก็จบเรื่องทฤษฎีบทของเกาส์ ก็จะเหลือหัวข้อสุดท้ายก็คือทฤษฎีบทของสโตกนะครับ ซึ่งค่อยมาเรียนกันต่อ